สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่บ้านค่ะ อากาศดีค่ะวันนี้ดู อากาศดีไม่ร้อนไม่หนาวไม่เย็น อากาศดีมากอยู่บ้านค่ะว่าวันนี้เราทำอะไรบ้าง ก็มาค่ะวันนี้เฟรดมาได้ที่นอนใหม่ เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะ เปิดประตูแล้วค่ะ นู่น นั่งเล่นอินเทอร์เน็ตดูปูที่นอนได้แล้วเนี่ย นี่ที่นอนใหม่ค่ะ นี่เราได้มา ปูข้างนอกนี้ห้องนอนของเฟซข้างนอก เราก็นอนข้างบน แล้วเมื่อวานน้องเขาได้ของหนึ่งมาให้ค่ะ รู้ไหมว่าน้องเขาได้เนี่ย นี่เขาได้ลูก เอามาให้อ่ะ เนี่ย ได้มาเยอะเลย น้องเขาเอามาฝาก เนี่ย น้องตองเขาเอามาฝากเนี่ย มีอันนี้ด้วยนะ ลูก ลูกอะไรเนี่ย เปรี้ยวนอกหวานใน ข้างในมันจะเป็นแบบนี้ เปลือกมันก็เปรี้ยวๆหน่อยเนี่ย <coughs> ต้นมันเล็กๆนะ แต่บ้านเราไม่มีแต่เราเคยเห็น มีประโยชน์มากวิตามินซี เขาว่าบ้านเขามีอยู่สองต้น อันนี้ต้นนี้มันยังไม่สุกดีอาทิตย์หน้ามันจะ อาทิตย์หน้ามันจะ ลูกเชอรี่ อาทิตย์หน้ามันจะสุก มันจะสุกดีมากเลยเนี่ย อาทิตย์หน้าอีกต้นหนึ่งเขาว่ามีสองต้น แต่ต้นนี้ลูกมันจะสุกแล้ว มันออกสีดำแล้ว อร่อย ลูกเชอรี่ อืม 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 อร่อยมาก เยอะทุกปีปีนี้มันจะมีในเยอรมันน่ะเขาลงข่าวเขาบอกว่า ยุโรปอ่ะนะ ผลไม้ปีนี้ดีมากเลย เพราะว่าฝนมันไม่ตกชุกไง ปีที่แล้วฝนตกชุกมาก ผลไม้มันไม่ค่อย อันนี้ไม่แพงถูก โอเคสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ